นะคะ Dan อ่ะ the and the the and that that นะ s s นะ has has นะคะ an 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 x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  นะคะ Dan Dan has wax Dan has wax นะคะ Dan has wax อ่าโอเคไหมอ่านะคะ M M นะคะ Sam Sam นะ อันนี้ไม่ผสมนะ เป็น was นะ Sam was sad นะคะ Sam was sad อ่า sad แปลว่าเสียใจนะคะ was ก็เป็น past tense ของ is นะเนาะ Sam was sad นะคะ w w w นะคะ อีกแล้ว was นะคะ อันนี้ was Max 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 นะคะ m a d m a d max was Max math นะ เป็นคำถามนะ เอาเอา verb ขึ้นก่อนนะคะเนาะอ่าอันนี้เป็นชื่อคนนะ t add t add tat tat was tan อ่า tat was tan นะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่า lesson seven นะ lesson seven นะมันโอเคไหมโอเคไหมชอบไหมชอบไหมแบบนี้นะคะ A A N N อ่ะ N N D D and นะ and ก็เป็น and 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 นะคะเสียง H เนาะ and อ่ะอันนี้ออกเสียงเป็น and and นะคะ and and นะคะก็เป็น hand hand นะคะเวลาไล่เสียงไล่มาแบบนี้นะ and and นะคะแล้วก็มาเป็น hand hand นะคะ l l นะคะเสียง l l l นะคะ l n นะคะ l n นะคะก็เป็นอะไรคะ land land นะคะเนาะ s n นะคะ s n นะคะ sand sand โอเคไหม and and hand นะคะ land land นะคะก็เหมือนมีตัว d นะคะตัว d ลงท้ายดึดึก็ดึอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะอ่าคำแรกคำแรกก็จะเป็น and and อย่างเงี้ยเราก็จะจำได้ พอเพิ่ม d มาก็เป็น and and นะคะก็ลงเสียง อันนี้ก็เป็น hand hand นะมีตัว d ขึ้นมาก็เป็น d d hand hand อันนี้ก็เป็น land land เพิ่มตัว d มาก็ land land นะอันนี้ก็ sand sand เพิ่มตัว d มาก็เป็น sand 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 นะคะโอเคไหมง่ายไหมนะคะเนาะฝึกแบบนี้นะ